โลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ninokuni Cross World เช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้เป็นวันของที่เราจะลง สามสาม กันนะ อีก แป๊บเดียวแหละ มันลง สองทุ่มตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่มค่า ซี พี ของเราก่อนนะครับ วันนี้ก็ เราจะทำการคราฟอุปกรณ์นะ ไปวาร์ปไปก่อน รอบที่แล้วก็คราฟไป สองร้อย ชิ้นก็ต้องรอแบบว่าการันตีเลยนะ รอบนี้จะลองดูอีกทีนึงว่า มันจะเกลืออีกหรือเปล่า ตอนนี้เราก็สะสมไอ เศษตำรานี่มา สองร้อย อันแล้วนะ นี่ให้ดูก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็จะคราฟทั้งหมด สองร้อย อันเพื่อที่จะ มาแบบว่าการันตีของนะ โอเค เรามาคราฟกันก่อนเลยดีกว่า ตอนแรกเราจะคราฟทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้นก็เป็นในส่วนของ ชุดเกราะก่อน เพราะว่าผมจะ หาชุดเกราะที่แบบมาเลื่อนขั้นเพื่อแบบปลุก พลังขั้นสิบเอาค่า ซี พี นะ อันนี้นี่ อันนี้ปลุกเจ็ดแล้ว โอเค เราไม่รอช้าเรามาลองกาชากันเลยดีกว่า หนึ่งร้อย ครั้งแรกครับผม ปึ๊บ ไป อ่ะ มีสีฟ้ามาให้ลุ้นหนึ่งอัน เรียบร้อยเกลือ สิบครั้ง อ่ะ ครั้งที่ ยี่สิบ เกลือ สามสิบ เกลือ สี่สิบ เกลือ ห้าสิบ ก็ยังเกลือนะ หกสิบ ก็ยังเกลือครับ เจ็ดสิบ ก็ยังเกลือนะ แปดสิบ เค็มไส้แตก ไม่รู้ว่าคราฟทีละเยอะๆแล้วมันจะ เกลือหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่า ก็นะ ร้อยครั้งก็ไม่ออกสี่ดาวเลยสักอันเดียว สักอันเดียวนะ นี่เราก็จะมาย่อยก่อนแล้วกัน ย่อยในส่วนของ หนึ่งดาวและสองดาวนะครับ แยกส่วน โอเค ก็ตอนนี้ก็ค้าไปแล้วร้อยครั้งนะ ด้วยความเร็วแสงระดับสูง สามสิบ วิเองมั้ง โอเค เราเหลืออีก เก้าสิบเก้า ครั้งจะได้แบบว่าการันตีสี่ดาวนะ ก็ไปทีละ สามสิบ แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ มีสีทองให้ลุ้นอันนึง ส่วนมากไอ้พวกกล่องทองกับกล่องฟ้ามันจะ ออกแค่ ดาวเดียวนะ กับสองดาวมันจะไม่ค่อยออกสามดาวให้เลย เดี๋ยวดิ อันนี้กล่องทองใช่ป่ะ ก็สองดาว หนึ่งดาวกับสองดาว คือแทบจะแบบไม่ออกสามดาวเลย โอเค อีกห้าสิบที ปึ๊บ อ่ะ สีทองสองอันนี้นะ น่าจะหนึ่งกับสองดาวอีกแหละ อ๋อ มีสามดาวมา แต่ก็นะ ก็เกลืออยู่ดี คือเอาจริงๆไม่รู้มันปรับเรทหรือเปล่านะ แต่ว่า คราฟไปทั้งหมด สองร้อย ครั้งแล้วอะ แล้วก็ ไม่มีวี่แววของสีดาวมาให้นอกจากการันตีนะ อ่ะ มีสีฟ้ามาให้ลุ้นทีนึง ทีนึง ดาวเดียวอีกแล้วจ้า สีฟ้าอีก สีฟ้าอีก ดาวเดียวจ้า อันนี้ขาดอีก ยี่สิบ ครั้งนะ จะได้การันตีสี่ดาว ก็กดไปเลยดีกว่า ไม่รอช้า ปึ๊บ เกลือจ้า อีก สิบ กล่องสุดท้ายการันตีแล้ว อันนี้ได้ ได้แน่ๆ สี่ดาวหนึ่งอัน เป็นธาตุน้ำนะ ก็ตามนั้นครับผม เราให้ดูว่าเราคราฟไปทั้งหมดกี่อัน เอ่อ คราฟไปทั้งหมด สองพัน ครั้งแล้วนะ แล้วก็ไม่เคยได้หลุดเลทเลย คือหมายถึงว่าต้องแบบครบ สองร้อย ครั้งถึงจะออกสี่ดาวหมดเลย ก็มาทำให้ดูว่าความเกลือมันเป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จะคราฟก็ ก็ดูไว้นิดนึง แต่ว่ามันก็ต้องคราฟกันทุกคนแหละ เพราะว่าไม่งั้นตัวละครเรามันก็จะไม่โตขึ้นนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะไป เอ่อ อัพของต่อแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปลง สามสาม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ